เคยได้ยินเรื่องราวของบทสวดมนต์ที่เป็นเหมือนกับรัฐธรรมนูญแห่งจักรวาลไหมครับ อาฏานาฏิยสูตรไม่ใช่แค่บทสวดธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือเรื่องราวของพันธสัญญาครั้งยิ่งใหญ่ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มครองผู้มีศรัทธาโดยเฉพาะเลย เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวอันน่าทึ่งนี้กันครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นจากความขัดแย้งครับ เป็นความขัดแย้งระหว่างพระภิกษุที่กำลังบำเพ็ญเพียรอย่างสงบ กับเหล่าอมนุษย์ หรือก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ที่เออไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ในป่าลึก มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง ครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมาจากภัยอันตรายที่ซ่อนตัวอยู่ในความสงัดของป่าลึกนี่เอง ลองนึกภาพตามนะครับ พระภิกษุในสมัยพุทธกาลท่านก็ต้องหาสถานที่ที่สงบวิเวกใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือในป่าลึกเพื่อที่จะได้ปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ แต่ในความเงียบสงบนั้นน่ะ ท่านไม่ได้อยู่กันตามลำพังนะสิครับ ก็คือในป่าเนี่ยมันมีเหล่าอมนุษย์อย่างพวกยักษ์ หรือวิญญาณต่างๆ อาศัยอยู่ด้วย และปัญหาก็คืออมนุษย์พวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเลย แถมยังไม่เห็นด้วยกับคำสอนเรื่องศีลห้าอีกต่างหาก ผลก็คือเกิดการกระทบกระทั่งกันครับ พวกเขาเข้าไปรบกวนก่อกวน ไปจนถึงขั้นทำร้ายพระภิกษุที่กำลังปฏิบัติธรรมอยู่เลยทีเดียว แต่เรื่องราวความเดือดร้อนนี้ก็ไม่ได้ถูกปล่อยผ่านไปเฉยๆนะครับ เพราะมันดังไปถึงหูของผู้ปกครองแห่งสวรรค์ชั้นฟ้า และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลย ลองจินตนาการถึงฉากนี้ดูนะครับ กลางดึกสงัดบนยอดเขาคิชกูฏท้องฟ้าก็สว่างวาบขึ้นมา พร้อมกับการเสด็จลงมาของท้าวมหาราชทั้งสี่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ท่านไม่ได้มาองค์เดียวนะครับ แต่มาพร้อมกับกองทัพสวรรค์เต็มอัตราศึกเลย เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยตรง พร้อมกับข้อเสนอสำคัญเพื่อยุติวิกฤตการณ์ครั้งนี้ และสิ่งที่ท่านนำมาเสนอไม่ใช่แค่คำอวยพรหรือบทสวดธรรมดานะครับ แต่มันคือสิ่งที่เทียบได้กับรัฐธรรมนูญแห่งทวยเทพเลยก็ว่าได้ เป็นกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ที่จะใช้คุ้มครองเหล่าพุทธสาวก และมีผลบังคับใช้กับอมนุษย์ทุกตน แล้วท้าวมหาราชทั้งสี่นี้คือใครกัน แล้วทำไมคำประกาศของท่านถึงได้ทรงพลังขนาดนี้ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย เราต้องลองไปสำรวจจักรวาลของพวกท่านกันสักหน่อยครับ นี่คือแผนที่อาณาจักรของท่านครับ เริ่มจากทิศตะวันออก มีท้าวทัทรัตน์เป็นผู้ปกครองเหล่าคนธรรพ์ ซึ่งเป็นเทพแห่งดนตรี ลงมาทางทิศใต้ เป็นอาณาจักรของท้าววิรุฬหก ผู้บัญชาการเหล่ากุมภภัณฑ์ซึ่งเป็นอสูรที่ดุร้ายน่ากลัว ส่วนทิศตะวันตกเป็นของท้าววิรูปักษ์ราชาแห่งนาคทั้งปวง และที่สำคัญที่สุดคือทิศเหนือ ปกครองโดยท้าวเวสสุวรรณ จอมเทพแห่งยักษ์ทั้งหมด ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มั่งคั่ง และทรงอำนาจที่สุดในบรรดามหาราชทั้งสี่ครับ และคนที่ก้าวออกมาเป็นตัวแทนของทวยเทพเพื่อยื่นข้อเสนอนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเองครับ การที่ผู้มีอำนาจสูงสุดเป็นผู้เสนอเรื่องด้วยตัวเองเนี่ย มันก็ยิ่งแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า เรื่องนี้มันจริงจังและสำคัญขนาดไหน เอาล่ะ แล้วในธรรมนูญสวรรค์ฉบับนี้ มีรายละเอียดว่ายังไงบ้าง มีข้อบังคับและบทลงโทษอะไรบ้าง เรามาเจาะลึกในรายละเอียดกันดีกว่าครับ เพราะตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ ก่อนที่จะประกาศบทลงโทษนะครับท้าวเวสสุวรรณท่านทำสิ่งที่ฉลาดมาก คือท่านปูเรื่องก่อน ด้วยการเล่าถึงอุตรกุรุ ดินแดนในอุดมคติที่ท่านปกครองอยู่ ซึ่งเป็นดินแดนที่สงบสุข และอุดมสมบูรณ์สุดๆ เป็นการแสดงให้เห็นถึงบารมีและอำนาจของท่านนะครับ เหมือนเป็นการบอกไกลๆว่า เราเนี่ยมีทั้งอำนาจในการสร้างสรรค์ระเบียบ และก็มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดด้วย แล้วบทลงโทษสำหรับอมนุษย์ที่ไม่เชื่อฟังล่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ มีขั้นตอนชัดเจนมาก เริ่มจากเบาๆก่อน คือการประจานให้อับอาย ถ้ายังไม่หยุดก็สามารถร้องเรียนไปถึงเสนายักษ์ชั้นผู้ใหญ่ได้เลย และถ้ายังดื้อดึงอีก บทลงโทษสถานหนักก็คือ หัวจะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง หรือไม่ก็ถูกขับออกจากสังคมไปเลย จะเห็นว่านี่คือกฎหมายที่มีบทลงโทษรุนแรง และบังคับใช้ได้จริงในโลกวิญญาณครับ แล้วเมื่อกาลเวลาผ่านไปหลายร้อยปี รัฐธรรมนูญแห่งทวยเทพฉบับนี้ก็ไม่ได้เป็นแค่ตัวอักษรในคัมภีร์อีกต่อไปครับ แต่มันได้วิวัฒนาการจนกลายมาเป็นพิธีกรรมอันทรงพลังในวัฒนธรรมไทย ที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ พิธีกรรมที่ว่านี้ก็คือการสวดภาณยักษ์ครับ ซึ่งแปลตรงตัวได้ว่าการสวดโองการของยักษ์ หัวใจของพิธีก็คือ การที่พระสงฆ์ผู้สวดเนี่ยจะอัญเชิญอำนาจ และบารมีของท้าวมหาราช และเหล่ายักษ์มาใช้ในการบัญชาการ และขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปนั่นเอง ความน่าทึ่งของพิธีนี้ คือมันมีสองโหมดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ โหมดแรกเรียกว่าภาณพะ คือการสวดในภาคของพระพุทธเจ้า น้ำเสียงก็จะไพเราะอ่อนโยน เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่พอถึงโหมดที่สองคือ ภาณยักษ์เท่านั้นแหละครับ น้ำเสียงจะเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นดุดัน เกรี้ยวกราด ทรงพลัง เพื่อเลียนแบบอำนาจของยักษ์ ในการขับไล่สิ่งไม่ดีต่างๆ เรียกว่าเป็นการใช้ทั้งพระเดชและพระคุณในพิธีเดียวกันเลย เราจะเห็นการเดินทางของพระสูตรนี้ผ่านกาลเวลาได้ชัดเจนมากเลยครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเหมือนทางออกเฉพาะหน้าเพื่อช่วยพระในป่า ก็ถูกยกระดับขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีใหญ่ของแผ่นดิน ถึงขนาดมีการยิงปืนใหญ่ประกอบพิธีเลยนะครับ แล้วพอเวลาผ่านไป แม้ว่าพระราชพิธีหลวงจะถูกยกเลิกไปแล้ว พระสูตรนี้ก็ยังคงอยู่ แล้วก็กลายมาเป็นพิธีกรรมที่ผู้คนทั่วไปนิยมปฏิบัติกัน เพื่อปัดเป่าโชคร้ายมาจนถึงทุกวันนี้ เอาล่ะครับ นั่นคือประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของอาฏานาฏิยสูตร แล้วเรื่องราวแห่งจักรวาลอันเก่าแก่นี้ มันมีความหมายกับพวกเราในยุคปัจจุบันยังไงบ้าง คือนอกเหนือจากเรื่องภูตผีปีศาจแล้วเนี่ย ในปัจจุบันบทสวดนี้ได้กลายเป็นเครื่องมือทางจิตใจที่ทรงพลังมากครับสำหรับหลาย ๆ คนแล้ว การสวดมนต์บทนี้มันช่วยสร้างความสบายใจ ช่วยบรรเทาความกลัว ความวิตกกังวลต่าง ๆ ได้เป็นอย่างดีเลย ในมุมมองของนักวิชาการก็มีอีกแง่มุมที่น่าสนใจครับ บางท่านตั้งข้อสังเกตว่า ภาษาที่ใช้ในพระสูตรนี้ ค่อนข้างจะแตกต่างจากพระสูตรในยุคแรกๆ ก็เลยมองว่านี่อาจจะเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการผสมผสานความเชื่อดั้งเดิม เรื่องเทพเจ้าและภูตผี เข้ากับหลักคำสอนของพุทธศาสนา ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดมากนะครับ ที่จะทำให้คำสอนทางพุทธศาสนา เข้าถึงผู้คนที่เชื่อในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วได้ง่ายขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมด ก็อาจจะอยู่ในพระสูตรเอง ที่บอกไว้ว่า ยักษ์ผู้มีจิตคิดร้าย ย่อมไม่เบียดเบียนบุคคลผู้มีความเลื่อมใสในพระธรรม นั่นอาจจะหมายความว่า กรอบป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด อาจจะไม่ใช่แค่ตัวบทสวด แต่คือคุณงามความดีในใจของผู้สวดนั่นเองครับ
มรดกของอาฏานาฏิยสูตร จึงทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราครับว่า พลังที่แท้จริงของบทสวดนี้อยู่ที่การขับไล่ภูตผีปีศาจที่อยู่ภายนอก หรืออยู่ที่การเอาชนะปีศาจที่อยู่ในใจของเรากันแน่